แต่ว่าหลังจากที่มีสังคมเขาก็ตามหามาอย่างต่อเนื่องว่าผู้ว่าสตงทำไมไม่ออกมา action อะไรให้มันเป็นจริงเป็นจังเสียทีหรือมาพูดจาอะไรกับทางสื่อมวลชนหรือสังคม
ครับ คือก่อนหน้านี้มีมีข่าวแจกออกมา
อ่า อืม
ซึ่งท่านเนี่ยก็มีข่าวออกมานะครับรายงานจากสตงว่าจริงๆท่านก็เคลื่อนไหวอยู่แต่สื่อก็บอกว่าเออแต่เราอยากเห็นท่าน
ครับ อ่า
อยากเห็นออกมาให้สัมภาษณ์สื่อตรงๆ
อยากเห็นมากกว่านี้นะฮะปรากฏมาแล้วฮะคราวนี้ท่านผู้ว่าสตงให้สัมภาษณ์ในงานไปร่วมพิธีสวดพระพุทธมนต์เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ประสบเหตุและผู้สูญหายที่เกิดเหตุที่เราเห็นภาพเมื่อสักครู่นี้ซึ่งคุณขวัญเบียมรายงานเบื้องต้นไปนี่ครับพอท่านไปร่วมงานเนี่ยก็เลยมีโอกาสให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะฮะ โดยล่าสุดฮะทางด้านของคุณมนเทียนเจริญผลนะครับผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินเปิดเผยว่าตัวเองก็รู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับโดยบอกว่าเบื้องต้นเนี่ยทางสตงก็ยังคงติดตามความคืบหน้าในภารกิจการกู้ชีพกู้ภัยอย่างใกล้ชิดอีกทั้งก็ยังมีการส่งเจ้าหน้าที่หรือตัวแทนไปร่วมงานศพแล้วก็ยังไปเยี่ยมผู้ที่ได้รับบาดเจ็บด้วยหรือผู้ที่ได้รับผลกระทบในทุกๆจังหวัดเพราะว่าสำหรับสตงนั้นเรื่องของชีวิตคนและความสูญเสียเป็นเรื่องสำคัญท่านบอกจึงจำเป็นต้องเร่งช่วยเหลือดูแลในเรื่องดังกล่าวก่อนพร้อมกับยืนยันนะครับว่าจะดูแลอำนวยความสะดวกให้กับบรรดาญาติของผู้ได้รับผลกระทบทุกคนเป็นอย่างดีเช่นเดียวกันส่วนในเรื่องของการตรวจสอบทางสตงบอกว่าประเด็นเรื่องตึกถล่มลงมาเนี่ยเดี๋ยวมีแผนที่เตรียมจะแถลงครับหลังจากที่ทางคณะกรรมการของรัฐบาลเนี่ยเขาจะมีการแถลงผลการสอบสวนไปก่อนซึ่งเดี๋ยวรอกำหนดวันที่แน่นอนอีกครั้งลองฟังเสียงท่านดูตรงนี้ฮะ
เราไปงานศพทุกงานที่ที่อยู่ที่ทุกจังหวัด เนาะเราส่งเจ้าหน้าที่ไปแสดงความเสียใจและร่วมทำบุญกับ ผู้เสียชีวิตทุกจังหวัด ส่วนผู้บาดเจ็บที่อยู่ตามโรงพยาบาลผมกับผู้บริหารก็ไปเยี่ยมทุกทุกโรงพยาบาลทุกคนนะฮะตอนนี้ชีวิตคนกับเรื่องความสูญเสียเป็นเรื่องสำคัญเนาะอืมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องดูแลเรื่องเรื่องพวกนี้ก่อนว่า ญาติพี่น้องที่เขาลำบากเราจะทำยังไง เราไป
เห็นท่านมนเทียนก็เน้นย้ำว่าตัวเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจตั้งแต่วันแรกตั้งแต่วินาทีแรกที่เกิดเหตุตัวเองเนี่ยไปที่เกิดเหตุตั้งแต่วันแรกเลย
ครับ อืม
ยี่สิบแปด มีนาคมตัวเองเนี่ยกลับบ้านวันนั้นเที่ยงคืนด้วยซ้ำ
เห็นว่าท่านก็ไปที่ตึกสถานที่ที่ตึกถล่มทุกวันนะครับแต่นักข่าวเขาก็แบบ
อ่า
อยากจะให้มาให้สัมภาษณ์หน่อยในเบื้องต้น
ครับ
นะฮะ